ผมชื่อดอนครับ และนี่คือกิจกรรมที่ผมชอบทำ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบทำก็คืออัพคลิปวิธีการเล่นของผมลงโซเชียลเพื่อให้คนอื่นได้ดู และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เล่นแบบนี้ไปหัดเล่นใหม่เถอะน้อง
ทำไมเหรอพี่
ก็ไปซ้อมก่อน ค่อยมาอวดคนอื่น
ทำไมล่ะมีปัญหาอะไรกับเพื่อนผมหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่พี่อยากบอกน้อง
หนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมเปล่า
อ้าว
ว่าไงเพื่อนเอามันเลย
จัดไป
แล้วเจอกัน
เฮ้ย จัดเลยเพื่อน เดี๋ยวกูอยู่ข้างมึงเอง ตายเป็นตาย
เฮ้ย เดี๋ยวมึงต้องเจอ
เฮ้ย ปืน
ไปก่อนอยู่ไม่ได้ละ
แล้วต่อจากนั้นเหรอครับ คนที่เสียใจและอยู่ข้างผม คือแม่ของผมเองครับ
ลูกตื่นเถอะกินข้าวได้แล้ว ลูกกินข้าวได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย นี่ความฝันเหรอเนี่ย
หยุดเล่นเกมบ้างนะลูก แม่ซื้อเกี๊ยวที่ลูกชอบมาฝาก
ขอบคุณครับแม่
แม่ครับ ผมรักแม่ครับ
หยุดเล่นเกมบ้างนะลูก
การเสพสื่อจนไร้สติ ไม่ได้ส่งผลเสียแค่ตัวเรา แต่ส่งผลเสียต่อคนที่เรารักด้วย เพราะฉะนั้นเสพสื่ออย่างมีสติกันนะครับ